จะไม่ปลูกแล้วพริกเนี่ยจะไถทิ้งแล้วเนี่ยตรงเนี้ยสวนเนี่ยมันเจอฝนบัวลอยต้นน่ะเป็นต้นเหลืองเหลืองมากค่ะพอดีเลยไปเจอยาพี่ก็เลยลองสั่งมาใช้ดูหนูก็ว่าโอเคนะพี่มันก็ค่อยๆเขียวขึ้นไปเรื่อยดอกก็เยอะดอกไม่ร่วงลูกข้วนอะไรได้หมด
ปัญหา ค่ะ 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 หลังจากนั้นกี่วันที่เราเริ่มเห็นว่ามันเริ่มเขียวขึ้นคะ
4-5 วันค่ะเห็นชัดใบเขียวขึ้นดอกก็ไม่ร่วงยอดก็ใหญ่ยอดมันก็มุกแต่ก่อนยอดไม่ใช่เป็นแบบนี้พี่มันเหลืองมากปกติหนอนเขาจะขึ้นมาเจาะใบเจาะลูกใช่ไหม
ค่ะ
แต่อันนี้หนูไม่เห็นเลยพี่พักเนี้ย
เห็นดกๆอย่างเงี้ยเนื้อที่ของเราประมาณ3ไร่เนี่ยเราจะเก็บได้เยอะไหมคะรอบนี้
ดูแล้วคิดว่าจะประมาณ2 ตันพี่เนี่ย
ประมาณ2ตัน
ใช่เพราะว่างวดที่แล้วได้ตัน6ค่ะ
สวัสดีค่ะบีโกสัญจรพบเกษตรกรทั่วไทยวันนี้อ้อมพาทุกคนมาอยู่ที่อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีค่ะเดินทางมาพบเกษตรกรที่ได้นำบีโกขวดนี้มาใช้กับแปลงพริกแปลงนี้ค่ะแปลงพริกแปลงนี้ดกมากๆค่ะแต่ก่อนที่จะดกๆแบบนี้ก่อนหน้านี้เคยเจอปัญหามาหนักมากเหมือนกันเดี๋ยวอ้อมจะพาไปสอบถามเจ้าของแปลงกันค่ะว่าทำยังไงพริกถึงได้กลับมาดกและลูกสวยมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะพี่ดาว
สวัสดีค่ะ
เห็นบอกว่าแปลงเนี้ยก่อนหน้านี้มันเจอปัญหา
มันเจอฝนบัวลอยค่ะพี่แต่ต้นน่ะเป็นต้นเหลืองค่ะเหลืองมากค่ะจะไม่ปลูกแล้วพริกเนี่ยจะไถทิ้งแล้วเนี่ยตรงเนี้ยสวนเนี้ยพอดีเลยไปเจอยาพี่ก็เลยลองสั่งมาใช้ดูหนูก็ว่าโอเคนะพี่มันก็ค่อยๆเขียวขึ้นไปเรื่อยดอกก็เยอะดอกไม่ร่วงลูกข้วนอะไรได้หมด
ค่ะ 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 หลังจากนั้นกี่วันที่เราเริ่มเห็นว่ามันเริ่มเขียวขึ้นคะ
4-5 วันค่ะเห็นชัด
ใบพวกนี้มันจะเขียวขึ้นมาเลย
ใช่ค่ะใบเขียวขึ้นแต่ก่อนยอดไม่ใช่เป็นแบบนี้พี่มันเหลืองมาก
แต่ตอนนี้มันดกมากๆเลยนะพี่ดาวดกทุกต้นเลยตามที่เราเห็นดกๆอย่างเงี้ยคิดว่าเนื้อที่ของเราประมาณ3ไร่เนี่ยเราจะเก็บได้เยอะไหมคะรอบนี้
ค่ะ ดูแล้วคิดว่าจะประมาณ2 ตันพี่เนี่ย
ประมาณ2ตัน
ใช่เพราะว่างวดที่แล้วได้ตัน6ค่ะรอบที่แล้ว
รอบที่แล้วได้ตัน6รอบนี้เราก็เลยมั่นใจแน่นอนว่าเราได้เยอะกว่าเดิมหลังจากเราฉีดรอบแรกตอนที่มันเหลืองแล้วมันฟื้นแล้วเรานำมาฉีดอีกทีตอนไหนคะ
ค่ะ 10 วันพี่ฉีดครั้ง
หลังจากนั้น10วันเรามาฉีดทีนึงแล้วผลลัพธ์มันเป็นยังไงคะพี่ดาว
ใบเขาก็เขียวยอดก็ใหญ่เขาต่อยอดตั้งแต่ใช้ยาพี่มาค่ะยอดมันก็มุกดอกก็ไม่ร่วง
พี่ดาวพาเดินดูหน่อยว่าพริกของเรามันดกเฉพาะตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้หรือว่ามันดกไปทั่วทั้งแปลง
ดกทั่วทั้งแปลงเลยพี่
ในเนื้อที่3ไร่ของเรามันดกไปแบบนี้ไปหมดเลยเหรอพี่ดาว
ค่ะเพราะว่ามันกำลังขึ้นไงพี่ใช่ค่ะ
อย่างดกเลยแล้วดูต้นนี้ทุกคนโอ้โหดกมากใกล้จะพอเก็บแล้วในขณะที่มันแตกยอดขึ้นมามันออกดอกแล้วก็ออกผลมาแบบนี้เลยเหรอพี่ดาว
มันขึ้นมาใหม่ ใช่ค่ะ ออกเลยค่ะพี่สมมุติว่าดอกเขาแบบนี้เขาก็ออกมาเป็นผลเล็กเลยพี่แบบเนี้ย
ค่ะ อ๋อ ดกอย่างเงี้ยมันมีร่วงบ้างไหมพี่ดาว
หนูไม่เห็นร่วงนะพี่หนูไม่เคยเห็นร่วงเลยปกติหนอนเขาจะขึ้นมาเจาะใบเจาะลูกใช่ไหมแต่อันนี้หนูไม่เห็นเลยพี่พักเนี้ยพักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยที่หนูสังเกตพริกตัวเองมาเนี่ยหนูก็ไม่เห็นเจาะ
ค่ะ แต่ คุณแม่เห็นแบบนี้คุณแม่ว่ายังไงบ้างคะ
แม่เขาดีใจขึ้นเยอะพี่หนูไม่เคยจับเงินแสนหนูได้เงินแสนพี่ภูมิใจว่าพี่ก็ได้ยาก็ไม่แพงซื้ออย่างอื่นยังซื้อได้แม่บอกแบบเนี้ย
ค่ะ สำหรับเกษตรกรท่านใดนะคะ ที่ทำสวนพริกอยู่แล้วอยากได้ผลผลิตดกๆ คุณภาพดีๆแบบนี้แนะนำให้ใช้บีโกเลยค่ะบีโกเป็นสารเสริมประสิทธิภาพพืชนะคะ ที่จะไปช่วยเร่งต้นเร่งใบเร่งรากเร่งการติดดอกออกผลทำให้ผลผลิตออกมาได้คุณภาพเป็นที่ต้องการของท้องตลาดนั่นเองค่ะบีโกของแท้ต้องเป็นกล่องแบบนี้เท่านั้นนะคะ ผลิตจากบริษัท TK ทรัพย์เจริญรุ่งเรืองจำกัดต้นตำรับตัวจริงที่ไม่มีใครแทนที่ได้เพราะเกษตรกรส่วนใหญ่เลือกใช้บีโกค่ะ